ครับสวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับผมนะครับ M-U-I Channel นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องนะครับเข้าแปลงมันสำปะหลังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม พี่น้องนะครับเครื่องสีเคยได้ยินนะครับ คำว่า มันสำปะหลังนะครับ ขึ้นต้นนะครับ ขึ้นต้นเลี้ยงล่ำบ้าใบนะครับผม พี่น้องบางท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินนะครับและก็บางท่านนะครับอาจจะเคยเจอประสบปัญหานี้มาก่อนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้พาพี่น้องนะครับมา ทำความรู้จักนะครับกับ มันสำปะหลังนะครับที่นะครับขึ้นต้นนะครับ ขึ้นต้นเลี้ยงล่ำบาใบนะครับผมสำหรับมันสำปะหลังนะครับ สำหรับมันที่ขึ้นต้นนะครับบ่เลือกนะครับบ่เลือกสายพันธุ์นะครับ ไม่เลือกสายพันธุ์นะครับขึ้นต้นได้ทุกสายพันธุ์นะครับผม กะมันที่ขึ้นต้นนะครับบ้าใบนะครับก็จะมีสาเหตุหลักๆอยู่ 3-4 สาเหตุนะครับมี4สาเหตุนะครับผมสาเหตุที่1นะครับสาเหตุที่1ที่ มันขึ้นต้นนะครับก็คือดินนะครับดินคือการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินที่ใส่อินทรีย์วัตถุนะครับหลายๆนะครับอย่างเช่นแถวบ้านนะครับก็จะใส่เป็น กากอ้อยนะครับกากอ้อยหรือว่าขี้โมเลนะครับที่เอิ้นกันนะครับส่วนมากการใส่นะครับก็จะเอากากอ้อยนะครับมาเทใส่ไฮนะครับแล้วก็เอารถแทรกเตอร์ดันนะครับไถนะครับ เคลียร์นะครับให้ทั่วๆนะครับ แต่ว่าตรงที่กองนะครับตรงที่กองขี้โมเลนะครับตรงที่กองกากอ้อยนะครับ ก็จะถือรถเหยียบนะครับแน่นลงนะครับแล้วก็เฮ็ดให้กองหลายกว่าหมู่นะครับบ่ทั่วนะครับบ่ทั่วถึงนะครับ เวลาปลูกมันนะครับเตรียมดินนะครับปลูกมันตรงที่กองนะครับตรงที่กองกากอ้อยนะครับ ก็จะงามนะครับก็จะงามกว่าหมู่นะครับก็จะงามกว่าหมู่แล้วก็ ใบนะครับใบก็จะปกคลุมนะครับแบบนี้นะครับใบก็จะปกคลุมนะครับแล้วก็ งามเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าถึงเวลาถอนนะครับบ่มีหัวนะครับบ่มีหัวก็จะเป็นหากนะครับเป็นรากหลายๆนะครับ แต่ว่าบ่สามารถขยายเป็นหัวได้นะครับเพราะว่า มีอินทรีย์วัตถุหลายนะครับมีธาตุโตนาหลายเกินไปนะครับเฮ็ดให้มันนะครับขึ้นต้นนะครับอันนี้คือสาเหตุที่1นะครับ สาเหตุที่2นะครับสาเหตุที่2เกิดจากการปลูกนะครับระยะการปลูกนะครับ ปลูกที่นะครับปลูกที่จนเกินไปนะครับสังเกตมันแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ระยะต้นนะครับระยะต้นอยู่ประมาณ 40นะครับ ประมาณนะครับ 30-40 เส้นนะครับ ระยะต้นนะครับ ระยะล่องนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งระยะล่องนะครับ ระยะล่องก็จะอยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเอารถ ไถ เดินตามนะครับ เขา ไถเบิกล่องได้สบายนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ แต่ว่าระยะต้นนะครับค่อนข้างที่นะครับ ค่อนข้างที่พอสมควรนะครับ การ ปลูกที่นะครับ สาเหตุที่2นะครับ ปลูกที่ เป็นหยังจังเฮ็ดให้มันขึ้นต้นนะครับก็คือนะครับ เวลาการปลูกที่นะครับต้นมันเพิ่นแตกใบออกมานะครับ ใบเพิ่นก็จะ เบียดกันนะครับ เบียดกันแล้วก็เกิดการแย่งนะครับ เกิดการแย่งแสงกัน แย่งแสงแย่งอากาศนะครับเฮ็ดให้ต้นมันนะครับ เพิ่น จะฟ้าวขึ้นสูงนะครับ ขึ้นสูงเพื่อที่จะสิได้รับแสงนะครับสิได้รับแสง ก็เลยเฮ็ดให้นะครับเฮ็ดให้ คอตานะครับ คอตายาวนะครับนี่ครับเพราะว่าเพิ่นฟ้าวยืดขึ้นนะครับ ฟ้าวยืดขึ้นเพื่อที่ที่รับแสงนะครับ ก็คือรากดูดอาหารมากก็ขึ้นต้นขึ้นยอดเบิดนะครับเพราะว่าต้องฟ้าวสร้างต้นไปรับแสงนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น บ่สามารถที่จะไปสร้างหัวได้นะครับ หรือว่าสร้างหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่2นะครับ ที่เฮ็ดให้ มันขึ้นต้นนะครับปลูกที่นะครับ แล้วก็สาเหตุที่3นะครับ สาเหตุที่3ก็คือการดูแลนะครับ การดูแลคือใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ คือใส่ปุ๋ยบ่ถูกสูตรนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางท่านนะครับ ก็จะใส่แค่ยูเรียนะครับยูเรียก็คือ 4600 นะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยตัวหนาที่มีตัวหนาหลายๆนะครับ ตัวกลางกับตัวท้ายหน่อยๆนะครับ แต่ว่าบางท่านนี่ใส่ 4600 เลยนะครับ เดือนหนึงก็ใส่ 4600 นะครับเทื่อแรกนะครับเทื่อที่2เห็นมันงามนะครับ ใส่แล้วมันขึ้นต้นขึ้นไวนะครับ เขียวงามนะครับ เพราะว่าได้กินธาตุตัวหนาหลายนะครับ มันเพิ่นจะ ต้นงามแล้วก็เขียวไวคุ้มหญ้าดีนะครับก็ใส่ไปอีกรอบ2นะครับ แต่ว่าใส่สูตรเก่านะครับ ใส่ยูเรียคือเก่านะครับ ก็เฮ็ดแห้งเฮ็ดให้ต้นงามขึ้นก็เก่านะครับ แล้วก็ ต้นสูงนะครับ ใบเขียวงามนะครับ แต่ว่าบ่มีหัวนะครับ เพราะว่าเพิ่น ไปขึ้นแต่ต้นอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่3นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยต้องใส่ให้ถูกสูตรนะครับถูกช่วงเวลาพร้อมนะครับ ผม สาเหตุที่3นะครับ ส่วนสาเหตุที่4นะครับ สาเหตุที่4ก็เป็นการปลูกมันสำปะหลังใต้ฮ่มไม้ต้นใหญ่นะครับ ใต้ฮ่มไม้ใหญ่นะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆนะครับ ต้นมันสำปะหลังที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เพิ่นจะมักล้มนะครับ ต้นงามแล้วก็ใบหนานะครับ แล้วก็บ่ค่อยทิ่มใบนะครับ แล้วก็ต้นเพิ่นก็จะล้มนะครับ เพราะว่าเพิ่น บ่ได้รับแสงเพียงพอนะครับก็เลยเฮ็ดให้ต้นเพิ่นยืดขึ้นมาเพื่อรับแสงนะครับต้นเพิ่นก็จะสูงแล้วใบเพิ่นก็จะหลายนะครับ สาเหตุที่เพิ่นล้มก็คือเพิ่นบ่มีหัวนะครับหัวเพิ่นหน่อยนะครับก็เลยบ่มีโตที่ไปสามารถยึดติดกับพื้นดินได้นะครับก็เลยเฮ็ดให้ต้นเพิ่นล้มนะครับอันนี้คือสาเหตุที่4นะครับ นี่นะครับคือตัวอย่างที่ ผมยกมาให้ พี่น้องฟังนะครับ เพราะว่าการ สาเหตุนะครับสาเหตุที่เฮ็ดให้มันขึ้นต้นนะครับ การสำหรับมันแปลงนี้นะครับเป็นมัน อีเขียวปลดหนี้นะครับเป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับผม อายุนะครับ7เดือนนะครับปลูกตอนเดือนมีนานะครับต้นเดือนมีนานะครับ กะมันเพิ่นค่อนข้างที่จะงามพอสมควรนะครับแล้วก็คุ้มหญ้าดีนะครับคุ้มหญ้าดีหญ้าแทบบ่มีนะครับหญ้าแทบจะบ่มีเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นปลูกค่อนข้างที่จะที่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมที่พา มาเบิ่งหัวนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับลักษณะนะครับลักษณะภายนอกที่แสดงออกนะครับ ที่มันนะครับสำปะหลังของเฮานะครับแสดงออกมาว่า ขึ้นต้นบ้าใบนะครับหนึ่งนะครับ คอตานะครับ คอตาจะยาวนะครับ นี่ครับ สังเกตคอตานะครับ คอตาจะยาวผิดปกตินะครับจะยาวกว่าหมู่นะครับ คอตาจะยาวนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนะครับ สองผมจะให้เบื้องต้นนี้นะครับ มีสามต้นนะครับ ต้นแรกต้นใหญ่นะครับ ต้นที่สองหน่อยนะครับอยู่กลางนะครับต้นที่สามนะครับอยู่ขอบจะใหญ่นะครับ สังเกตเบื้องต้นนี้นะครับขึ้นต้นแน่นอนครับเพราะว่า กินปุ๋ยบ่ทันหมู่นะครับแล้วก็รับแสงบ่ทันหมู่นะครับก็เลยเฮ็ดให้ ขอตายาวนะครับเพราะว่าเพิ่นต้องเฝ้าขึ้นต้นเพื่อที่สิ ได้รับแสงนะครับแล้วก็บ่มีต้นเดียวนะครับมีหลายต้นนะครับ ฝั่งนั้นนะครับแล้วมีนะครับใหญ่นะครับแล้วก็น้อยอยู่กลางนะครับแล้วก็ใหญ่อยู่ขอบนะครับ อันนี้คือลักษณะ เบื้องต้นนะครับของมันขึ้นต้นนะครับก็ให้พี่น้องไปสังเกตเบิ่งนะครับในแปลงของเจ้าของนะครับ นี่นะครับแต่ว่ากับบ่เสมอไปนะครับบางสายพันธุ์นะครับขอตายาวก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีหัวปกตินะครับแล้วก็บางสายพันธุ์ ขอตาที่ก็จริงนะครับแต่ว่าบ่มีหัวก็มีนะครับผมอันนี้ก็บ่ตายตัวเสมอไปนะครับแต่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากขอตายาวๆแบบนี้ครับต้นน้อยๆนะครับ เป็นต้นแน่นอนครับเดี๋ยวผมดีขุดเบิ้งให้เบิ้งหัวนะครับ เอา จากสองเงาแล้วกันนะครับ ต้นนี้ก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของแปลงนะครับขออนุญาตขุดเบิ้งหัวนะครับแต่ว่าแปลงนี้ผมกะมาขุดในเพื่อนประจำนะครับ ประมาณ7 เดือนนะครับเป็นดินล้วนปนทรายนะครับเป็นสายพันธุ์อีเขียวปดหนีนะครับหรือว่าพันธุ์ระยอง11นะครับเป็นมันสายแป้งนะครับที่ ไว้ใจได้นะครับเรื่องแป้งนะครับแล้วก็ความเสถียรเรื่องแป้งนะครับแต่ว่า ก็มีจุดด้อยก็คือน้ำหนักเพิ่นน้ำหนักหัวสดเพิ่นอาจจะเบาแน่จังหน่อยนะครับถ้าเฮาขุดก่อน อายุ1 ปีนะครับขุดก่อนอายุ1 ปี แต่ว่าถ้าขุด1 ปีนี่ก็น้ำหนักก็ถือว่าปกตินะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ถือว่ามาไวนะครับ มาไวพอสมควรนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์แป้งสำหรับมันพันธุ์นี้นะครับ ก็หน้าฝนนะครับหน้าฝนก็จะอยู่ประมาณ 26-27 นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งคือ แห้งๆเลยนี่ครับประมาณช่วง กุมภามีนานี่ครับ คือแป้งนี่ก็จะทะลุ30นะครับสำหรับมันพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับหัวขุดลึกพอสมควรนะครับ ลึกพอสมควร นี่ครับ ดกครับดก หากนะครับดก มีหัวเดียวนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างลึกแล้วนะครับลึก คือ ขุดลงไปลึกพอสมควรนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เจอหัวนะครับแค่หัวเดียวนะครับ คือ รากพวกนี้นะครับกับบ่สามารถที่จะขยายเป็นหัวได้แล้วนะครับเนื่องจากเกินอายุแล้วนะครับ7 เดือนแล้วนะครับ7 เดือนแล้วนะครับนี่ มันจะบังแสงจักน้อยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือมั่นขึ้นต้นนะครับ เพิ่นจะบ่สามารถที่จะขยายหากเป็นหัวได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นไปห่วงขึ้นแต่ยอดนะครับขึ้นแต่ยอดขึ้นแต่ต้นไปเลี้ยงแต่ใบนะครับบ่ได้ห่วงว่าต้องมาขยายหัวนะครับ เพราะว่าต้นเพิ่นเบียดกันนะครับนี่ครับ อ๋อมี2หัวครับผมนี่ครับหัวแรกนะครับ หัวแรกประมาณฝาขวดน้ำโคกนะครับฝาขวดน้ำโคกนะครับนี่ครับหัวที่2นะครับ มี2หัวครับเงานี่ครับแล้วก็มีเป็นหากฝอยฝอยๆนะครับหลายๆนะครับ นี่ครับ เบื้องลักษณะนะครับข้อตายาวนะครับต้นเลี้ยว ต้นน้อยนะครับแล้วก็สูงแค่รูดนะครับประมาณ2 เมตรนะครับความสูงของต้นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกจากต้นนะครับที่ข้อตายาวๆนะครับต้นนี้นะครับนี่ครับ ต้นนี้แตกมา3กิ่งนะครับแตกมา3กิ่ง เดี๋ยวขุดให้เบิ่งนะครับ ก็ยังเป็นหากฝอยคือเก่านะครับ นี่ครับ คือลักษณะของมันขึ้นต้นนะครับผม ก็คือถ้ามาขุดเบิ่งตอนช่วง3 เดือนนะครับหูว่ามันเฮาขึ้นเบียดกันแบบแจ้งแสงกันนะครับต้นเลี้ยวนะครับบางท่านก็จะมาแต่งกิ่งออกนะครับแต่งกิ่งออกเพื่อที่จะให้ ได้รับแสงเพียงพอนะครับ แต่ว่าถ้าเลื่อยมาถึง 7 เดือนแล้วนะครับถ้าเลื่อยมาถึง7 เดือนแล้วก็คงต้องปล่อยนะครับแก้ไขหยังบ่ได้นะครับ ถึงเอาปุ๋ยมาอัด กับ ได้หน่อยนะครับได้หน่อยก็คือเป็นการเพิ่มต้นทุนซื่อๆนะครับแต่ว่าบ่ได้ ซอยหยังบ่ได้หลายนะครับก็คือต้องถาขุดอย่างเดียวนะครับสำหรับมันขึ้นต้นนะครับ สำหรับเงานี่นะครับมี3ต้นนะครับก็ มีหัวนะครับต้นนี้ครับนี่ครับ แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับ7 เดือนก็แค่ นี่ครับสั้นๆนะครับ สั้นๆนะครับ นี่ครับความยาว นะครับความยาวแค่นิ้วมือผมเลยครับสั้นๆนะครับ ความใหญ่กับประมาณ ขวด โสมนะครับขวดโสม10 บาทนะครับประมาณนี้นะครับความใหญ่อันนี้ก็เป็นหากฝอยนะครับที่ คงที่เป็นหัวบ่ได้นะครับตรงนี้นะครับนี่ครับการยกตัวอย่างแค่2เหงานะครับเพราะว่าเป็นแปลงของเพิ่นนะครับเป็นของเจ้าของนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็คือ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาให้พี่น้อง เบิ่งนะครับว่า มันขึ้นต้นนะครับแล้วก็สาเหตุนะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่เฮ็ดให้มันขึ้นต้นนะครับผม นี่นะครับ7 เดือนนะครับอายุ7 เดือน หัวก็ มีแต่หักนะครับหัว2หัวนะครับหัวนี่มี3นะครับ3แต่ว่า ก็ บ่ใหญ่นะครับบ่ใหญ่บ่ยาวนะครับเพราะว่าปลูกที่เกินไปนะครับผมแต่ว่าข้อดีของการปลูกที่นะครับข้อดีก็คือ คุมหญ้าไว้นะครับ คุมหญ้าไว้นะครับแล้วก็ ปริมาณต้นนะครับปริมาณต้น นะครับปริมาณเงานะครับต่อไรนะครับ หลายนะครับนี่คือข้อดีของการปลูกที่นะครับแต่ว่า ความเสี่ยงก็คือ ขึ้นต้นนะครับขึ้นต้นความเสี่ยงนะครับ นี่คือเสี่ยงแบบ เฮ็ดให้ผลผลิตลดลงหลายเลยนะครับเพราะว่ามันบ่เป็นหัวนะครับ ขึ้นต้นต้นงามเกินนะครับเพราะว่าหัวบ่มีนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพิ่มเติมมาได้นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ ข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรนะครับ 087-081-7619 นะครับผมถ้าบ่ติดธุระอีหลีการรับได้นะครับผม นี่นะครับผม กับมัน อายุ7 เดือนนะครับมันขึ้นต้นนะครับไม่มีหัวนะครับมีหัวหน่อยหัวบ่หลายนะครับแต่ว่าต้น งามนะครับผมต้นงาม นี่นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ